โซวาซูแบรนด์ความงามสุดรู้ระดับโลกที่มีชื่อเสียงด้านการดูแลผิวแบบองค์รวม เปิดตัวแคมเปญสุดยิ่งใหญ่แห่งปี Secret to Longevity Powered by Ginseng เผยคุณค่าความโดดเด่นของ Concentrated Ginseng Regenerating Cream ผลิตภัณฑ์ไอคอนิกของแบรนด์ผ่านการจา pop ัด Global Pop-Up Event ที่ถูกจัดขึ้นทั่วโลกโดยจะจัดขึ้นในประเทศไทยเช่นเดียวกันโดยมีแบรนด์ a m b a s s a d o r ระดับโลกของโซวาซูยุนอาซูเปอร์สตาร์หญิงจากประเทศเกาหลีมารวมฉลองในพิธีเปิดงานเพื่อให้แฟนคลับชาวไทยและผู้ที่ชื่นชอบแบรนด so ์โซวาซู oo, ได้รับประสบการณ์สุดพิเศษ ในการโรตอนรับยุนอาโดยตัวเองภายในงานซึ่งหนับว่าเป็นอีกหนึ่งสิ่งที่สะท้อนความเป็นระดับโลกอย่างเด่นชัดนอกจากนี้ยังมีกราฟคณาวูดไตรพีพัฒนาพงพรีเซนเตอร์ของแบรนด์ในประเทศไทยรวมถึงนักสแสดงและเซเลบิตี้อีกมากมาย the event know um make, you know make uh, the, the skincare brand uh, ginseng as an ingredient and then we are the specialist for ginseng research and then we believe you know it is a you know good for eating the ginseng is a good for body and we believe that, you know to put the skin then it will be great that's why we started the research and then we found out the the ginseng omit, the, that is an uh, ingredient of uh, a product. And then uh, it is absorbed in the, our concentrated ginseng cream and uh, gins, concentrated ginseng wine. Then we have uh, this event to show our the new technology with our global ambassador, new global ambassador Yuna, and then Thai ambassador Kun then Then, uh, yeah, we are so happy to have. Uh, these great ambassadors and then uh, we make more customers young customers from all of the world and especially in the Thailand Gov really really help the, our brand uh, Of course the biggest thing is uh, we have a global ambassador you know Yuna came to Thailand. Actually, we have Yuna go uh, abroad for the event only twice. You now this year went China and then Thailand. Thailand is the uh, the second country and then she never go other country for the Savasu event. So, which means Thailand is very important. It is a heart of beauty, I, I think. So it is a great thing for the Thailand. And then she meet uh, our ambassador,

และนอกจากจากการเป็นแค่โสดแล้วค่ะเรามีถึงเทคก็มีต่างๆผ่านมาเขา60ปี เพื่อที่จะตอบโจทย์ผิวตละลุยตะลุยสมัยที่แตกต่างออกไปแล้วก็ครั้งนี้ค่ะมันเป็นโลกพวกอีเวนท์ที่มีทั้งหมด3ประเทศมีทั้งประเทศเอ่ออย่างเช่จีนนะคะประเทศไทยนะคะแล้วก็ประเทศ,ทะะทเทศสอเมริกานะคะบอกอย่างว่าประเทศไทยอะคะ่ะเป็นหนึ่งในจุดตลาดหลักของโลกเหมือนกันเช่นกันแล้วของทางลินลอาร์ค่ะเขามีโอกาสได้ไปเพียงแค่2ประเทศเท่านั้นซึ่งเขาก็จะเลือกที่จะไปเซี่ยงไฮ้แล้วก็ประเทศไทยที่จะเป็นความพิเศษเป็นอย่างมากที่ว่าเราโลกพวกอีเวนท์เนี้ยคะ่ะก็จะมีทั้งตัวแบรนด์มาสเตอร์ของเรามาด้วยนะคะแล้วก็จะมีเ ก็ตอบยับความเป็นไอคอนิกมักกับผลิตภัณฑ์ในไล่์จิงเสิงคค่ะราบซับนะคะว่าดีใจดีใจมากๆเลยครับผมเพราะวันนี้ก็มีพี่ๆ K L หลายชาติมาจากหลากหลายประเทศด้วยแล้วก็เป็น Global Event ของทางโซซูด้วยครับผมไปเจอพี่ยูนอาด้วยก็ดีใจมากๆที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของอีเวนต์นี้ครับ ใช่ครับเรียกได้ว่าเป็นรูทีเลยละกันเรียกได้ว่าเป็นไอเทมที่แบบติดตัวเวลาไม่ว่าผมจะไปทำงานต่างประเทศหรืออะไรอย่างเงี้ยผมจะโซซูซูไว้ตลอดมันช่วยทำให้ผิวหน้าของเรามันดูกระจ่างใสแล้วก็ดูอ่อนเยาว์ด้วยครับผมโอเคได้ครับผมก็ขอฝากโซซูไว้ในอกอมใจทุกคนด้วยนะครับผมสำหรับใครนะครับที่กำลังมองหาสกินแคร์ดีๆนะครับขอฝากโซซูไว้ด้วยนะครับอย่าลืมโซซูนะครับ